อยากให้ร้องกันดังๆเลยโอเคไหมครับ
โอเค
ถ้าโอเคขอเสียงหน่อยแล้ว คิดว่าเสียงแค่นี้จะพอเหรอ ไม่พอนะครับข้างหลังผมไม่ได้ยินเสียงจากข้างหลังเลยคราวนี้ผมขอทั้งหมด รวมกันเลยเอาให้ห้างได้ยินทะลุหน้าต่างห้างไปเลยนะครับ พร้อมไหมถ้าพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ อ๋อจะให้น้องถอดแว่นนะฮะสวัสดีครับสิงโตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก่อนจะถึงช่วงสุดท้ายนะครับเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะ
ครับผม
เห็นบอกว่าวันนี้จัดเต็มมาก
ครับ
ตัดผมมาใหม่ด้วย
เอ่อตัดมาไม่ใหม่ครับ
อะไรจะเล่นมุกอะไรอีกหรือเปล่าฮะ ตัดมาไม่ใหม่ขาดใจไม่ได้
<laughs> ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
อะไรก็ไม่ได้ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับสิงโตครับ
ครับ ช่วงนี้ก็เอ่อที่จบไปก็เป็นละครนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีละคร
อ่า ครับ
แต่ว่าต้องติดตามชมนะครับผม
โอเคว่าเป็นเรื่องละครนะที่จบไปเรื่องอะไรครับ
ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ
หัวใจเรือพ่วง
เล่นเป็นใครครับ ดูทุกตอนเลยเหรอครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราส่งท้ายนะครับให้กับสิงโต singharat ต่อเลย
อยากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะให้รักใคร จบมาจากไปฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้แต่เธอดู การลอ คบกันเซ็งใจเจ้ากรรมต่อเราแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆดีไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sacrifice I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Oh. เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัวทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้ในมองมัว โว้โว้ เมื่อคนที่แข็งแรงกลายแกล้งให้เจอเธอดู การลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมต่อรักแบบ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sacrifice I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Oh yeah, too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูเหมือนกันพอดูอีกวันแล้วรักใช่ไหม เลิฟซีนนางเอกเขาหลับรอผู้กำกับอย่าเพิ่งสัมผัส จะย้ายไปอยู่บ้านพักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บ้านพักบางจากอยู่ทางชีวิตจะไปสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดเออผิดหวังยังกลับมารอโซลองรอรอน้อยใจใช่ไหม เห็นแล้วรักสีชมพูไม่จำคำของ love you too much loving you too very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sacrifice I hate to lie I can out of my eyes Oh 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 ชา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  Oh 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 ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้ ไอเบที่ไรก็แค่เพียงก้าวไกลไม่ถึงไป
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ Denim Live ของเรานะครับขอบคุณนะฮะในแบบหนุ่มรูปหล่อด้วยนะฮะ สนุกไหมครับ เอาอีกไหมครับ เจอกันงานหน้านะจ๊ะโอเค โอเคครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณเวียงเทพรัตนสังผู้จัดการสาขาเซ็นทรัลฟิวเจอร์พาร์ค